ซีปลาที่ได้มื้อเช้านี่หั่นน่ะ เฮาคั่วเข้าตู้เย็นไว้สิมาเฮ็ดแกงกินแลง ตอนนี้แม่นั่น อ้ายกับอันเอื้อยไผเพิ่นยอเปลี่ยนท่าแป๊บนึง จักหน่อยหล้าน้อยเฮ็ดแกงป่ากินข้าวแล้วแล้วก็ สิลงไปยออีกตอนแลง ย้านว่าป่าได้กลางคืนนะพี่ซีป๊าดที่มันหม้อเต็มขาถึงมัน สิไปลองยอกลางคืนเบิ่งอันคันว่าได้หั่นน่ะน้ำ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว พี เอฟ ซี สวัสดีทุกคนสวัสดีพี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องให้เองหล้าน้อยสาวลาวหล้าน้อยจะไปยอกระดุ้งหอบแรง พี เอฟ ซี เพราะว่ามื้อเช้านี้ไปยอก็พอได้กินแรง พอได้คาบมื้อสวยนี่เอามาปิ้งกินตอนนี้ว่าปลาขาวจะไปปิ้งแรงแหละพากันปิ้งกินกับแม่สี่หีบ พี เอฟ ซี มื้อสวยละเบิดสองยังเหลือสอง หล้าน้อยนอนพักผ่อนน้อยหนึ่งแหละตัดคลิปพักผ่อนน้อยหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละ ตอนนี้หันสี่โมงสี่โมงตรงแล้วสิลงไปยออีกพี เอฟ ซี นะ คนที่มายอกับพร้อมกับเฮานะ ยังพอได้มือ มีแต่ผู้หนึ่งเมือเพิ่นมาสองคน เพิ่นเมือละผู้หนึ่งเมือเฝ้าเมือหับลูกบางที่สิกลับมาอีกที่เบาะแล้ววะ แม่นบ่แม่ ผู้นั้นหันบ่ได้หลายปานใดเพราะว่า เราหันบ่กล้าลงน้ำ อีกผู้หนึ่งหันลงน้ำเพียงแอวพุ่นยอนน่ะได้เกือบเต็มกระตาแล้วซั่น เฮาก็ได้ลงน้ำกันเพราะว่าเฮามีเกิบบ่ย้านจริง ไป Let's go ตัวนี้มันใส่ยากนะข้อยอยากรู้ว่าไผผู้ใดซื้อมา
คือว่าเสื้อบางๆหุ้มหัวหุ้มหน้า
ตอนนั้นมันก็บดละไป ไม่ต้องนี่ นี่รถคนมายอสะดุ้ง นี่หยังแม่ เนี่ยหาจับน้ำได้บ่ ดุ้งละน้อยเอามาป่าไว้ที่ เอาไปกลางอยู่รุมคือเก่าไป ว่าสิเอาไว้พุ่นเลยแหละแม่ว่าย่านเพิ่นละย่านคนละ ผู้ใดสิฝากมาเอาเด้ มัน ป้าพี่ซี แม่ปิ่นหน้าเบิ่ง ลงมาตกใจขึ้นหลายเติบแฮง เขาขึ้นไปหันตอนจักโมงแม่ สิบสองเนาะ แม่นบ่
อืม
ขึ้นไปหันตอนสิบสองตอนนี้สี่โมงจากชั่วโมงเบิ่งขึ้นขึ้นได้หลายปานนี้
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงวะ โอ้ย ขึ้นหลายขนาดเลย แล้วสิลองตึกอยู่นี่ลองเบิ่งเนาะอยู่หนองทับป่าธรรมชาตินี่ ลองเบิ่งจากสามบาท คันได้กะ ค่อย คันบ่ได้ค่อยย้ายไปบ่อนฮะ เดี๋ยวมันเป็นอันนี้แหละเออได้ ได้อยู่ ลองมึงก่อน อยากให้น้ำมันเป็นอันนั้นน่ะแม่ ของเฮามันยังมันแบนโพด อยากได้เป็นให้มันตรงโลง ขามันอยากใหญ่โพด
โอ้บ่ได้เป็นน้ำขา
เป็นน้ำหยัง
เป็นน้ำกระดุ้งต้องมีแนว
ลองเบิ่งดูสิหนองปลาธรรมชาติตัวนี้นะ เห็นไหมนี่ เพราะว่าน้ำอาศัยยอบอนน้ำไหลแฮง เพราะว่าเห็นเป็นไปได้ ออกวะ บ่ทันแล้วแม่ แบบว่าน้ำเพิ่นไหลแฮงอะนะป่าเพิ่นมาลิ่นน้ำไหลเนาะแม่นบ่แม่
มองได้เป็นแล้วก็ไปแล้ว
ถ้าป่าอันป่าลงเด้อแม่เด้อ
สองมือเท่านั้นก็ได้จังหวะ เฮาค้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็แล้ว คือกันกับ ปลาขึ้นนี่แหละมันค้าไป เที่ยว
เอ้าออกแล้วว่ะตรงกี้นี้ รอดซะแม่เอ้ย
ดุงอยากห่างเด้เด้
แม่น
คันทีหลายใช่มัน หนัก
ว่ายังรู้สึกหนักๆ
คันทีมันหนัก
กระดุ้งใหญ่แล้วพอแฮงเนาะคันเฮาอั่นเอาอันตัวหนึ่งเซนมาใส่นะ คือสิหนักอย่างใหญ่
โอ้ย คันทีแล้วหนักคันห่างแล้วเบา
ป้าอยู่หันน้ำคือสิเลิกนำแม่เนาะ เฮาสิบ่ได้งอยอยู่เทิงหมดอะลงคือเก่าหั่นว่ะ ลงก็มันคือสิหลีบแต่หั้น
ลงไป สายส่งลูกไปใส่
บ่มี ได้ยินเสียงงัวเว้ย น่าจะบ่ได้ข้ามดอก มันสิได้ย้ายบ่อนไปตึกบ่อนเก่าแล้วซั่นน่ะ
บ่เพียงเด้ตัวนี้
อยากลองเบิ่งซั้นดอก ย้ายไปตึกบ่อนเก่าไป พี เอฟ ซี ป้า พี เอฟ ซี ลงมาบัดนี้เบิ่งบ่อนที่เรายอมื้อเช้านี้ น้ำขึ้นบักหลายเลย อีแม่เห็นบ่ขึ้นจนได้แบบสิฮอดอัน
อืม พู้น
นั่นน่ะเบิ่งภูสาก็สิเต็มละ มาฟังสาซะดอก บ่อนที่เราอั่นลงไปยอตอนนั้นมันอยู่บ่อนนั้นบ่กล้าลงไปละเพราะว่าน้ำเพียงนี้จนลิดเกือบโบก มาเด้อมันมานฮอบแรงเด้อ เราน้อยมาทั้งสองฮอบไว้นี่นะ โอ้ยเด้หมานฮอบแรงแล้วท่านนะหมานฮอบแรงละเด้นี่นะ
พอกินขี้กินเยี่ยว
ปลาขะแยง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเด้อ
ปลาขะแยงตัวหนึ่งปลาขาวตัวหนึ่งท่านนะ ปลาขาวตัวใหญ่เลยนี่
ยับขึ้นมาอีกไม้หั้นน่ะ ต่ำโพด นั่น ขาดละ
อากาศเย็นดีแล้วพี่ซี
เหี่ยแล้วยานเห็นบ่
บ่ได้เฮีย ลมมา ตัวเดียวออกบ่ได้กระเป๋าไว้นี่ก่อนเนาะ บางทีละน้อยสี่อัน ยอจนฮอดแลง ค่ำ เฮามาพอดีหกโมงสี่โมงตรง อากาศดีเนาะ จั่งใดอ้ายมาให้เราลงไปยออยู่ลุ่มพู้น ถ้าเราบ่ย้านปี เราบ่ย้านหรอแม่
แต่ฟังแล้วหันผู้ดีย่อกระดุ้งแล้วผู้ดีจุหม่องรถไถเลยนะรถอันคู่รถดูดเลย
แม่ไปเห็นละ
จ้อจ้อหนึ่ง ห่วยแต่น้ำตั้งจ้อ
จ้อเห็นอยู่ไปหาหน่อไม้ก็เห็น
อืม
ป้าขึ้นไวเว้ย
<laughs> มองอีแม่นั่งค่ะนี่เต็มเบิดนี่ คุณ
มื้อเช้านี่ประมาณนี้เนาะอันนี้
แม่น วาบเม็ด
มาว่าอีแม่แม่อยากรู้ว่าตอนแลงว่าสิขึ้นบ่
อยากเม็ดปลาย
ขึ้นเป็นแมตรปลายพุ่น
ทั้งนอน
ถ่ายแหน่ถ่ายตอนมักแหน่
มันมานเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเด้
มันมื่นเลยนี่ เบิ่งคือฝน โอ๊ย ออก ออกสองตัว ยังสองออกสอง โอ้ยละน้อย จังไดเด้ เอ้า อยู่นอกว่ะ คิดว่าอยู่ในได้หั่น แม่เห็นบ่ ย่อบ่ทันเพราะว่ากระดุ้งมันหักพี่ซีแล้วแบบย่อมาได้หนึ่งมันพากันเต้นออกเบิดก่อน เฮ็ดจั่งใดสิย่อไวได้นี่ แดดอ่อนๆแดดตอนสี่โมงห้าโมงยัง ขากระดุ้งบ่เที่ยงเลยนี่ ป้าเป็นตามันเนาะอันเรายอหั่นน่ะ
เราหอมจ้อเด้
เกือบออก เกือบออก ไปอีไทยหางแดง เกือบเนาะ เกือบออกเนาะ ม่วนเด้ ป้าน้อยม่วนอยู่ผู้เดียว แม่นั่งอยู่เทิง โอ๊ย เกือบออก สามตัวจุกๆครับ สามตัวจุกๆครับ ป้าน้อยสิพายอไวๆยอซ่าเพิ่นออก คือว่าตัวนี้ perfect ค่ะ ไม่ออกกี่ตัว โอ้มีแต่งามๆ ไข่งามๆ มาสิยอไวๆ
กระดุ้งเราบ่เป็นผงเดะ
คิดภาพบ่เออแม่น
ขามันนั่นอยากแข็ง
คิดภาพบ่ออกนะเพิ่นเอาไปคาบแล้วเพิ่นยอนะคือสิหนักเนาะ
แท้
ไปทุกบาทหั้นก็ญ้อนว่าเพิ่นกำลังมาเป็นหมู่ บาทบ่ได้ก็บ่ได้น่าจะอยู่ละเสียบแน่นละกินน้ำก่อนพี่สิต้อมเอ้ยหลับละมันบ่น้อขึ้นไปกินน้ำมาป้าเมื่อกี้นี่สามบาทเรียนเต้นออกอะนะได้สองปีไงใช่ปะห้าโมงแล้วป่ะตอนนี้นะ
ห้าโมงปลาย
ออกไว้เป็นอย่างนะหัวปะเนี่ย ตักก็บ่พอได้ตักคันบ่แม่นปลาเกะกดปลาขะแยงก็ได้ แนวตัก ปลาขาวจับเอาก็ได้ ตอนนี้หล้าน้อยวาบขึ้นมาถึงเรือนเพื่อสิมาเฮ็ดแกงปลากินพี่ซีปลาที่ได้มื้อเช้านี่หั้นน่ะ เฮาคั่วเข้าตู้เย็นไว้สิมาเฮ็ดแกงกินแลง ตอนนี้แม่นอั่น อ้ายกับอั่นเอื้อยไพเพิ่นยอเปลี่ยนผ้าแป๊บหนึ่ง จักหน่อยหล้าน้อยเฮ็ดแกงปลากินข้าวแล้วแล้วก็ สิลงไปยออีกตอนแลง ย้านว่าปลาได้กลางคืนนะพี่ซีป๊าดที่แม่นหม้อเต็มขาที่ถึงมัน สิไปลองยอกลางคืนเบิ่งอั่นคันว่าได้หั้นน่ะน้ำขึ้นอันนี้อั่นปลาขะแยงปลากด มักได้ตอนกลางคืน ตั้งหม้อไว้ละจนฟดละเว็บซี สิมาเฮ็ดแกงปลาขะแยงกันเลย ปลาตัวนี้หั้นมีแต่ปลาที่ได้มื้อเช้านี้ ปลาที่ได้ตอนแลงหั้นที่ไปย่อมื้อสวยวังลงไปวังสี่โมงหั้นน่ะ มันอยู่พุ่นแหละบ่ได้เอาขึ้นมา มันกระเทิน เอาไว้กินมื้ออื่นซะ <laughs> มื้อสวยนี่ปลาขาวพากันปิ้งกินเบิดแล้วเว็บซีสองแม่ลูก จงไว้แต่ปลาแกง ปลาขะแยงกับปลากด ปลากดเราบ่ได้แกงเพราะว่าเอาไว้ให้หลานกินกับข้าวเอาแต่ปลาขะแยงกับปลาเสื่อม ปลากดแล้วแม่นสามโตนั่นแม่นให้หลานให้อามี่ กินกับข้าว เอาไว้เบิดสามนั่นแหละ เราจะแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่ ล้างมาเรียบร้อยละ แซ่บๆแท้มื้อนี้นะ ควันเพราะว่าละน้อยดังสองเตาฟ้าวลงไป หนึ่งเข้าเตาหนึ่งแล้วก็อันนั้นเตาหนึ่ง เร่งๆฟ้าวๆแหละสิได้ไปยอกระดุ้งติดโคมเลยนะน้ำก็บ่ได้อาบเลยมาเฮ็ดแนวกินแล้วก็ลงไปนะ ได้หลายเติบปะไดลงไปยอวังหนึ่งหั่นน่ะ ป่าก็ยังมาป่ากำลังมา มันเกือบได้ฮอดครึ่งโลแล้วบ่ ตอนนี้เอื้อยกับ อ้ายเพิ่นยออยู่ ซื้อนี่บ่แม่นหยังไดแสบตา ป่ากำลังมาพี่ซีตอนแลงคือสิยอได้ เอ้าคิดว่าเจ้าลงไปหาไอ้หมู
จับงู
เอามี่กินตัวเดียวพอบ่หรือเอาสามตัวขอเอาไว้ให้สามตัวแล้วได้ปรากฏนะ ให้เพิ่นกินผู้เดียวพวกเรากินปลาขะแยงเอา แสบตาเนี้ย คือแสบพี่ลึกแท้ หม้อฟดแล้วเราสิเอาปลาลงเลย แกงปลาขะแยง
เอ้าหมดบีบ
ใส่ผักนางตรู อืม มาเอาหน่อไม้ส้มลงเลย
ถามหน่อยไหมสัตวแพทย์เขาไม่เห็นกันค่ากันเนี่ย
อึ๊บ ปลาหน่อยใส่หน่อไม้ส้มหลายๆ ป้าเป็นตาแซ่บขนาด กินข้าวลงอุ่นท้องหน่อยหนึ่งละน้อยสิลงไป ยอกระดุ้ง ข้าวก็ใกล้สิสุกแล้วเนาะ เช็คก่อน โอ้ยควนดังสองเตาแล้วก็ ปะทะกันนะจนสิบ่ไหว ปะทะเข้ากันพิลึกโพด เราน่าจะอั่นต้มหน่อไม้ส้มก่อน <laughs> ลืม มันบ่แม่นไก่เด้เนาะปลาน่ะมันเปื่อยไว คิดผิดแหละ เบลอแรงละน่าจะต้มหน่อไม้ส้มให้สุกก่อนแล้วค่อยเอาอั่นหรือว่าเอาลงพร้อมกัน ก็ได้ บ่มีส่วนสิหน่อไม้ส้มสิสุกปลาก็เปื่อยเนาะ หล้าน้อยลืมเด้นี่นะ บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรหรอก เตรียมอัน ถ้วยมาตักกินก่อนหมู่เลยเด้นี่ฟ้าวลงไปยอกระดุ้งเด้อุ่นท้อง อุ่นท้องแล้วก็ลงไปเลย
ลุงซองนะ เอ
ส่องหาป้ระตูแล้วเนาะ
ยอย่าไปเบิ่งอันอย่าให้ไปเห็นนั่นตอนนั้น
มาพี่ซี เอาปลาขึ้นมาปิ้ง
อย่าให้ไปเห็นนั่นตอนนั้น
เฮ็ดแกงแล้ว มาเฮ็ดปิ้งต่อจ้า
ไปตู้ไปหาเพิ่นเพิ่นอยู่นำเจ้าคู่ ซักกะยานเนี่ยบ่ตุโอ้ยบ่แต่เห็นลี่มันท่าน คือจะ
มีแต่ตัวงามๆนะ
หนีจากทูนี่จากทูนั่นแหละ
ตัวนี้บ่ใหญ่
เออเมื่อวานนี่คือกันมื้อนี้คือกันเออว่าจะได้ได บ่อยากอยู่นำเขาแหละบ่
บ๊ายบาย
ไม่กันเรื่อง
แม่ก็ลึงเนาะอ่ะดึงเลยนะ
เดี๋ยวตัวใหญ่วาง ตัวใหญ่วางใส่กระแตะเลย
ก็ลึง
อ่ะ
แซ่บว่าตังมันคือมาอมคักแท้ อันนี้ก็ลึง ลึงแล้วก็บ่อยากมาโรงเรียนเลยบัดนั้นนะ บ่อยากมา
มันคุ้มเลยนะนั่นนะวงแก้วนั่นนะ
บ่อยากมาเรียนแล้วบัดนี้
จะเห็นได้ไง
ติดงูเนาะ
อืมติดหมู่แน่ติดสาวแน่ซั่นแหละ
โอ้ปลา
อันนี้เป้เป้ไอ้มามาคนดีซั่นแหละ
ว่ายหลุด
อันนี้เป้เป้อันนี้เฮ็ดหยังซั่นแหละ อันนี้บ่ทันอยากเมือซั่นน่ะตู้มีบ่เมือซั่นน่ะ
กินปลาเบิดสามคาบเลยจ้า
ปี้ ตู้ปี้บ่เมือซั่นน่ะ อ่ะปี้บ่เมือปี้ปี้สิลิ้นนำผู้สาวอยู่ปี้อันน่ะตู้ปี้บ่เมือ ตู้ปี้บ่เมือตู้ ปี้สิลิ้นสาวอันน่ะปี้
เอ้าคือว่าหลุดออกเบิดมันเป็นอะไร ลมว่ะ หลุดออกเบิดเลย อืม แล้วว่าหลุดวันนี้เอา ปิ้งใหม่ๆร้อนๆอันนี้แซ่บเป็นอย่างไรนี่นะ ใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า กินข้าวแล้วสิพากันไปย่อปลาขะแยง จะสิได้บ่
น้องคำอยู่วะ เออเว้าบ่ได้เด้
ได้นะ
มันยามมาเลย
เขาได้ปลากดสามโตพุ่นนะ
กดใหญ่วะ
ก็ใหญ่อยู่เด้
มันมันมันลอยหลินแอมมันลอยหลิน
ให้อามี่ไว้ให้อามี่เบิดเลยครัวไว้ให้
มันลอยหลินยามกลางคืน
มาบัดได้คู่หนึ่งเลยวันนะ
เออ มันลอยหลินยามกลางคืน
เอาได้ตอนเช้าอ่ะนะ
บ่วันไปไปอันนี้นะไปอันไปตึกนี่นะ ที่ลอยหลินน้ำกลางคืน
สิลองไปกลางคืนน่ะ อันนี้ปลาซิวล้วนๆเลยแม่นบ่
ซื้อกันหนาวะ
ปลาซิว มีสองตัว
เออ
แล้วนั้นปลาขาว นี่
ไปมาไปมา
หีบที่สองจ้า
ไปมาไปมาไปมาคือมีมา มาบอกของพ่อว่ะ พ่อมีว่ะพ่อมีว่ะ
พ่อเพื่อนนั่นแหละ
พ่อมีหมาพ่อมีหมา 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 โอ้
โอ้ยเฮีย
ไปมามา
ปลาเฮียปลาเฮียปลาเฮีย
ไปมามา นี่นี่ไปมาแล้วพ่อมา นี่เจ้าเป็นผู้ที่เรียนรุ่นหลานให้จะเอาน้ำคัน หัวแตก ดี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 
ไปสองคนที่นี้ ไม่เอาเอาเนื้อได้หัวตัวเราได้ หน้าไปมันก็
ปลาอันนี้นะ สละ ได้สี่ห้าตัวเลยแหละ
เอาปีกไก่
อืม แจ่วเก่าเลยจ้ำแล้วบ่
แล้วก็เช็ดหน้าตรงอีกแล้ว
ก้างปลาดิ
อืม บุ้ยเบ็ดติ้วเลย
อืมลืมบอกอีกละหมักตอง ละ กินน้ำไม่ซีแล้วอะไรแกงป้าใส่หมักตอง
สูตรใหม่
สมแซ่บ สมมันหวานอยู่แล้วหั่นล่ะ ปลาหมักตองใส่อันนั้นปอกๆออกเอานวลมันน่ะใส่เอาปุ น้อยลองกินมันละมือนะ
เอาโคมยื้อหัวแล้วเอาหม้อไปใส่ค้อนข้าวหัน
ว่าสม
น้ำมุที่ขาดขึ้น
น้ำยังขืนอยู่ได้หัวแถกไว้อยู่
ขึ้นขึ้นขึ้นเยอะ
อืม แกงป่ากินข้าวแล้วไปหา
อืม
ๆป้ามันก็ได้อยู่แล้ว
ไปหาต่อ
แข็งๆน้อย
เอาขะแยงป้าเนี่ย
เอาเรือมันเอามาใหม่บัดเดี๋ยวนี้เอ๊ะ
แมงแคงอีหล่าเลยนะ
อืม
อ่า
แล้วแล้วมีอยู่น้ำประตูไปตูเด้อ บอกกับแม่หาป้า แม่จะกอมนอนกัน
ยังใส่เสื้อปุ๋ยอยู่
เพราะว่าอยากเก่าแฮะค่ะ
แม่นอยากเข้า
ป้ามันก็เป็นข้าใส่ปุ๋ยฮะ
อืมสิบห้าวันก็เป็น
แล้วตอนเมื่อวันศุกร์ไปประชุม
ไปหาเขาสองคน
ไปไปซื้อคุณเลย
อืม ไปจ้ะ
ซื้อเป็นเป่า บ่ถ้าซื้อคน มันแจ้งว่าซื้อ ซื้อคนมักอันนี้ อ๋อพวกนี้มันก็ ซื้อมาขายต่อแล้ว
อีลาไปหาไม่แข่งละ
บ่บ่เลียวให้
แล้วไปเยี่ยมบ่
จัก
ยุงว่ะ
ไม่ยังมัน
ยังบ่อยากสุกปานใดปลาเนี่ยมันเหนียว กินแบบนี้แหละแซ่บ
อีพอเห็นหรือบ่ข่าวตัวไฟสอดเขานะ
เอากันเราเอาอยู่
อืมบ่แล้วว่ายิ่งมันนางบอกยาวเขายิ่ง
มึงถึงโทษครับ นี่ตำรวจไทย
ไป
แล้วว่ายิ่งตำรวจวัดแล้วนางบอกยาวบนไฟสอด
ตำรวจไทย
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้เราจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กินปิ้งปลา
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อ
เราไม่สุก
อืม
ขอบใจพี่ๆทุกคนที่รับชมจนจบคลิปแล้วบ่กดข้ามโฆษณา
มันหยังพากันลักปลา
เออ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
อ้าแม่นไผเจาะไข่
แล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย